โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox และเราอยู่ใน map Violence District นะครับ ที่เป็นว่าเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะ ลืม <laughs> ลืมว่าจะพูดอะไร ก็ตอนนี้อยู่ในรายการ DRTS School นะครับ หรือรายการสอนเล่นนั่นเอง ก่อนนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ EP ที่ 2 เนี่ยเกี่ยวกับการสอนเทคนิคการปั่นไฟนะครับ ว่าเราควรปั่นตรงไหนอะไรยังไงก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจสำหรับมือใหม่นะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างไปฟังกันในเกมที่ผมเล่นเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่นไปอธิบายไปนะ อ่ะโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเหนื่อยมากคุณผู้ชมวันนี้คือแบบ หาห้องแบบเป็นชั่วโมงเลยมันเข้าเข้าออกออกกันนะครับ ก็ไม่ได้คลิปสักทีนะอ่ะแต่ไม่เป็นไร อ่ะก็เป็นด่านใหม่ที่แบบเพิ่งเข้ามาเลยนะคุณผู้ชมด่านจากเกม Left 4 Dead นะครับผมอ่ะก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ DRTS School EP ที่ 2 นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งการปั่นไฟการปั่นไฟที่ถูกต้องแล้วก็เรื่องประตูนะครับ ขออนุญาตเรื่องพูดเรื่องของประตูก่อนแล้วกันนั่นนะฆาตกรว่าแดงๆนั่นน่ะไม่ใช่ใช่ไหม คือเรื่องประตูเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะครับ ผมทดสอบให้ละ End game เนี่ยหลังจากปั่นไฟครบ 5 เครื่องแล้วเปิดประตู 100%ประตูเปิดเนี่ย End game มันจะขึ้นนะครับ End game คือมันจะมีเวลา 2 นาทีนะครับ คือไม่ใช่ไอเนี่ยคุณผู้ชมเห็นเวลาข้างบนว่าตอนนี้14 นาที 25 วิใช่ไหม คือเดี๋ยวผมขอแบบแอบๆก่อนนะ จะอธิบายเรื่องประตูก่อน คือหลายคนเกมเนี้ยประมาณ 98%เลย ที่แบบปั่นครบ 5 เครื่องปุ๊บก็เปิดประตู 100%เลยอ่ะ คือผมอยากจะให้คุณผู้ชมเปลี่ยนความคิดใหม่ เปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นเปิดประตูสัก 95% 98% หรือ 99%ก็ได้นะครับ ถามว่าทำไม คือผมไม่ได้บังคับให้คุณผู้ชมเปิดอย่างนี้แบบ 99% อย่างนี้แบบทุกรอบทุกครั้งนะ คือแบบให้ดูอยากให้ดูรูปเกมด้วย แต่ว่า ในคุณผู้ชมเปิด 100%ไปเลยในกรณีที่แบบเวลามันเหลือต่ำกว่า 3 นาทีนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยต่างอะไรกันละ หรือจะรอดูรูปเกมก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าแบบสมมตินะ มี 5 เครื่องเนี่ย สมมติปั่นไฟไป 5 นาทีพอดี เหลือ 10 นาทีอย่างเงี้ย คุณผู้ชมจะไปเปิดประตูเนี่ย ผมแนะนำให้ไปเปิดสัก 95 98 หรือ 99%ไว้ก่อนนะครับ อย่าไปเปิด 100%ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่ามันยังเหลืออีก 10 นาทีอ่ะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเปิดประตูไปแล้ว 100%เนี่ย ไอ้10 นาทีนั้นเนี่ยมันจะถูกตัดเหลือ 2 นาทีทันทีเลยนะครับ คือ end game มันมีเวลา 2 นาที ถ้าเปิดประตู 100%ปุ๊บ จาก 10 นาทีมันจะตัดเป็น end game แล้วก็ end game เนี่ยมีเวลา 2 นาทีนะครับ นับถอยหลังเรื่อยๆ ถ้า เวลามันหมดปุ๊บก็คือตายเลยนะครับ end game ฆาตกรก็ได้ kill ไปยก map นะครับ มันไม่คุ้มนะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่าเข้าใจสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อไหม ก็คือคุณผู้ชมเปิดประตู 100%ได้ผมไม่ได้ห้ามแล้วมันก็ไม่ได้ผิดแต่ว่า อยากให้ดูรูปเกมกันนิดนึงว่าสมควรเปิด 100%ดีไหม หรือว่า ยังไม่สมควรเปิด 100%แค่นั้นเลยนะครับ อันนี้คือเรื่องเปิดประตูนะครับ ขอพูดดักไว้ต้นคลิปเลยนะครับ เพราะหลายคนแบบ เปิดกันแบบ 98%เขาเรียกว่าอะไรวะ 98%ของเกมเนี้ย อันนี้เปอร์เซ็นต์โดยรวมของผู้เล่นนะครับก็คือเปิดเลยนะคุณผู้ชม มันเห็นผมปะวะน่าจะเห็นแหละแต่เกมนี้ไม่มีรอยเท้านะครับ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็อยากให้ดูรูปเกมกันละกันว่าควรจะเปิดประตูดีไหมมันเหลือต่ำกว่าแบบ3นาทีไหมถ้าเหลือต่ำกว่า3นาทีตัวเกมอะที่เป็นเวลาข้างบนเห็นไหมถ้ามันเหลือต่ำกว่า3นาทีหลังจากปั่นเสร็จครบ5เครื่องแล้วก็เปิด 100% เลยก็ได้แต่ถ้าปั่นครบ5เครื่องไปแล้ว และเวลามันยังเหลือแบบเยอะมากอะเยอะกว่า3นาทีเนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมเปิดแค่แบบ 98% ไว้พอนะสำหรับประตูนะหรือ 99% ก็ได้แล้วแต่ถ้า 99% บางทีอาจจะมีมือลั่นบ้างก็สัก 98 ก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ขอจบเรื่องประตูเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเรื่องการปั่นไฟแล้วก็ตำแหน่งการปั่นไฟเนี่ยเดี๋ยวผมขอหาตัวอย่างสักเครื่องก่อนนะครับ อย่าว่าผมโดดนะผมมาสอนคุณผู้ชมอ่ะเอาเครื่องนี้แล้วกัน อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพตำแหน่งการปั่นไฟเนี่ย คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะมีเครื่องวงนอกกับเครื่องวงในนะครับ เครื่องวงนอกกับเครื่องวงในเนี่ยคือเวลาปั่นจนเหลือ1เครื่องเนี่ยเหลือเครื่องเดียวที่ต้องปั่นเนี่ยมันจะเหลือเครื่องปั่นไฟที่เป็นแบบช้อยหรือว่าตัวเลือกในเกมประมาณสัก 3-4 เครื่องนะครับเกมเนี้ย ก็ถ้าคุณผู้ชมไปปั่นรอบนอกไกลๆที่แบบเป็นเครื่องปั่นไฟติดขอบแมปซะหมดเนี่ย พอเหลือท้ายเกมที่เป็นตัวเลือก1เครื่องเนี่ยมันจะมีประมาณสัก 3-4 เครื่องใช่ไหมที่แบบเป็นตัวเลือกให้เราปั่นเครื่องนึงเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมไปปั่นรอบนอกหมดมันเหลือแต่รอบในอย่างเงี้ยฆาตกรมันจะเดินโซนเครื่องนะครับก็คือเดินวนไปวนมาแถวเครื่อง 3-4 เครื่องนั้นน่ะ แล้วเราจะปั่นกันไม่ได้นะครับแล้วเราจะตายแล้วมันมีเกมนี้มันมีเวลาจำกัดด้วยเล่นลำบากเลยนะครับ สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อก็คือคุณผู้ชมต้องไปปั่นเครื่องในก่อนตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ อย่างอันเครื่องนี้คิดว่าเป็นเครื่องในไหม อ่ะอาจจะพอเรียกว่า กลางแมปได้อยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้ชิดนู่นเกินนะครับ ต้องดูหลายๆแมปนะครับ อย่างเครื่องนี้ก็สมควรปั่นนะครับ คือคุณผู้ชมไม่ควรไปปั่นเครื่องที่มันอยู่ใกล้ๆขอบ คือถามว่าจะดูได้ไงคือคุณผู้ชมต้องดูว่ามันแบบมันใกล้ขอบไหมอย่างที่ผมออกไปดูเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ใกล้ขอบมากแปลว่าพอปั่นได้นะครับ คือไม่ใช่อะไร สมมติถ้าเราปั่นเครื่องวงในหมดใช่ไหมมันก็จะเหลือแต่เครื่องไกลๆที่อยู่วงนอกเวลาฆาตกรมันจะโซนตอนเหลือเครื่องนึงสุดท้ายที่เราต้องปั่นเนี่ยมันก็จะโซนลำบากเดินไปแต่ละเครื่องก็คือจะใช้เวลานานมากนะครับ นานกว่าที่มันแบบเครื่องอยู่ใกล้กันน่ะฆาตกรมันก็จะคุมเกมเรายากนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าที่ผมพูดไปจะแบบเข้าใจไหมเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคุณผู้ชม เนี่ยดูดิ survivor มันปั่นไฟเร็วนะคุณผู้ชม ถ้าเราคุมเกมเราจะได้เปรียบนะครับ แต่คิดว่าฆาตกรตานี้น่าจะเล่นไม่เป็นนะผมคิดว่านะ ส่วนเรื่องตำแหน่งการปั่นไฟเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมหาเครื่องปั่นไฟที่แบบผมทิ้งเครื่องนี้ไว้แล้วกันนะ <laughs> ถ่วงเวลาหน่อยอัดคลิปคือเวลาคุณผู้ชมจะปั่นไฟนะครับ ตำแหน่งการปั่นไฟเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ คือแบบคุณผู้ชมต้องเลือกตำแหน่งเนี่ยตรงนี้ก็ปั่นได้ใช่ไหมตรงนี้ก็ปั่นได้ คือตรงนี้ก็ปั่นไม่ได้เพราะอันนี้เครื่องมันบังแต่สมมติที่ไหนที่มันปั่นได้ 3-4 ที่อย่างเงี้ยเครื่องที่มันโล่งๆอ่ะเดี๋ยวผมขอไปหาก่อน เอาอีห่านั้นไปเจอเครื่องผมซะละ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินหาเครื่อง โล่งๆให้คุณผู้ชมเห็นภาพก่อน ดูก่อนว่ามีไหม นี่ผมอุตส่าห์แบบวางยาเพื่อนนะถ่วงเวลา ปั่นเสร็จ <laughs> ให้ฆาตกรมาได้ไล่เนี่ยตอนนี้เห็นไหมเวลามันยังเหลือ9นาทีอยู่ถ้าคุณผู้ชมไม่รีบเปิดประตูมันจะตัดเหลือ2นาทีเลยนะครับ อันนี้ผมฮิวแล้วป่ะเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะ เครื่องปั่นไฟไม่มีข้างนอกเลยแฮะคุณผู้ชม เอาเป็นว่ามันเกี่ยวกับเรื่องมุมมองนะครับคุณผู้ชม มุมมองของ ตัว ที่เรานั่งปั่นไฟตำแหน่งอ่ะเดี๋ยวหาสักเครื่องเครื่องนี้ก็ได้ สมมตินะครับ ผมนั่งปั่นไฟมุมนี้เนี่ย ก็คือผมจะเห็นแค่2มุม ก็คือมุมข้างหน้านี้ก็คือแทบไม่เห็นเลยend game เห็นป่ะคุณผู้ชมเวลามันตัดเลยนะครับเหลือ2นาที แล้วก็มองได้แค่มุมนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นเครื่องนี้ตำแหน่งที่ปั่นแล้วดีที่สุดน่าจะเป็นมุมนี้นะครับมันจะเป็นตำแหน่งที่มองเห็นได้หลายทิศทางนะคุณผู้ชมคือเป็นตำแหน่งที่เราไม่ต้องหันหน้าเยอะคุณผู้ชม อันนี้ก็น่าจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดน่าจะตรงนี้นะ <laughs> ขออภัยด้วยพูดผิดตำแหน่งนี้มันแคบไปนิดนึงมันติดกล่องตรงนี้นะครับตำแหน่งที่ดีที่สุดของเครื่องนี้จะเป็นตรงนี้นะครับเพราะว่ามองเห็นได้เยอะกว่าแต่ว่าก็ไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ เนี่ยมันจะต่างกันออกไปนะคุณผู้ชม เพื่อนเราโดนแขวนนะครับโอ้ยโอ้ยแหลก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  โทษทีนะเพื่อนช่วยกันเองนะ <laughs> อย่างเครื่องนี้บ้างอย่างเครื่องนี้บ้างตำแหน่งเครื่องนี้ที่ดีที่สุดนะผมขอดูก่อน ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ไงเราปั่นไฟเราก็นั่งมองมุมนี้ไปเลยนะครับถ้าฆาตกรมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถลุกได้ก่อนเลยแต่ว่าถ้าแบบ เราอยู่ตำแหน่งเนี้ย เนี่ยเห็นไหมกำแพงแม่งบังมิดเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องนั่งแบบหันเองอะไรอย่างเงี้ยข้างหลังเงี้ยต้องหันเยอะแล้วมี skill check มันก็จะแบบป่วนหน้าจออีกนะครับ ค้างเงี้ยเงี้ย ฆาตกรก็แบบมุมอับอีกถ้ามาตรงนี้เราก็ไม่เห็นอีกใช่ไหมล่ะ ถ้าอยู่เนี้ยมันก็จะเห็นนะครับ มองได้แบบเห็นไหมมันเห็นตรงมุมนี้ด้วยแต่ตรงนี้มันไม่เห็นนะครับ ตรงนี้มันไม่เห็นคุณผู้ชมเห็นไหมถ้าเรานั่งปั่นเงี้ยมันจะเป็นแอนิเมชันนั่งปั่นปุ๊บ คือมันจะมองยากนะครับต้องแบบมองอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเห็นไหมมุมนี้จะดูสบายตากว่านะครับ ตรงนี้ก็อาจจะบังนิดนึง แต่ว่ามันยังพอเห็นไฟแดงแล้วเดินได้นะครับตอนนี้มันเป็นมุมอับเลยถ้าฆาตกรเขาเหลี่ยมเดินชิดก็อาจจะไม่รอดนะครับ ตอนนี้ผมก็อาจจะไม่รอดละเนี่ยครับเปิดประตูก่อนมันจะเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเรื่องตำแหน่งการปั่นไฟก็ประมาณนี้นะครับชิบหายแล้วผิดประตู อ่ะโอเคประตูอยู่นู่นนะครับ ออกไปกันหมดเลย <laughs> อย่างที่ผมบอกเห็นไหมเหลือตั้ง8 7 8 นาที รีบกดออกหมดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ออกทันอยู่ออกทันอยู่ ทันก็บ้าแล้วประตูอยู่นี่เรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ออกไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาสอนคุณผู้ชมน่าจะประมาณนี้นะครับถ้ามีตรงไหนสงสัยหรือติดคำถามอะไรก็สอบถามผมได้เลยนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้เนาะ <laughs> ขอไปพักก่อนวันนี้แบตจะหมดแล้วคุณผู้ชมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับมีคำถามอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบแบบละเอียดเลยนะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณผู้ชมนะที่นี้ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันครับผม